สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้สิพามานั่งเฮ็ด ย่างหมูกิน อากาศมันหนาวเด้อค่ะอยู่เนี่ย ก็เลยพาลูกมานั่งหม้องนั่งเล่นนอกบ้าน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์บ่พากันอยากอยู่ข้างในนะคะ มาดังไฟ มาดังไฟย่างหมูกิน พาลูกมานั่งเฮ็ดย่างหมูกิน ย่างไส้กรอก ย่างปลาหมึก ถ้าหนาวร้อนแท้ๆก็ตรงนี้ก็นั่งเรียกหมากไม้เลยจ้ะเนี่ย นั่งเรียกหมากไม้ หาหมากไม้มานั่งเรียก ถามว่าชีวิตเมืองนอกมันดีบ่ มันก็ดีจ้า เรื่องหาเงินหาหยังอะ แต่ว่าสำหรับสาวก้อยก็อยากกลับเมืองไทยเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่พู้นอยู่บ้านเรามันเคยใช้ชีวิตเก่าเก่ามันก็สิอยากกลับบ้านเก่าเจ้าของเนาะ ถ้าถามว่าอยู่นี่สบายบ่ดีบ่ มันก็ดีอะจ้ะ ดี ดีอยู่ แต่ว่าถึงดีได้เราก็ลืมบ้านเราบ่ได้เนาะพี่น้อง ลืมบ้านเกิดเจ้าของบ่ได้ ก็สิอยากกลับบ้านเกิดบ้านเก่าเจ้าของคือเก่าล่ะค่ะ สาวไทยอยู่นี่ส่วนหลายเพิ่นก็สิพากันหาเงินเก็บเงินแล้วก็คิดตอนบั้นปลายชีวิตตอนเฒ่าตอนหยังก็สิกลับไปอยู่บ้านเราคือเก่าเด้อค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะชีวิตอยู่เมืองนอกเป็นแบบนี้อีหลีเลยเด้อค่ะ เสาร์อาทิตย์บ่มีอิหยังเฮ็ดอีหลี บ่มีอิหยังเฮ็ดอีหลีค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็พากันอยู่แบบนี้แหละค่ะ อยู่แบบที่เห็นนี่แหละ มาย่องมาแยงแต่ละมื้อน่ะ พาลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปพอฆ่าเวลาไปซื่อๆเด้อจ้ะ ถามว่าเมืองนอกดีบ่มันก็ดีจ้า แต่ว่ามันหั้งเสียอยู่อย่างเดียวคือมันหนาว แล้วก็บ่มีไร่มีนาเฮ็ดดอกพี่น้อง อยู่แบบจั่งซี้แหละจ้ะ เฮ็ดงานเก็บเงินแล้วก็กลับบ้าน จั่งซี้เลยค่ะ เป็นชีวิตบ้านบ้านแบบนี้ล่ะ เสาร์อาทิตย์ก็พาลูกไปปั่นจักรยานเล่น พอปั่นจักรยานเล่นเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านก็พาลูกมาย่าง เฮ็ดเนื้อย่างกินนะจ้ะ เฮ็ดย่างนั่นย่างนี่กินไปนั่งเล่นคุยกันสนทนากันไปเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลยเด้อค่ะ บ่มีอิหยังให้เราเฮ็ดให้เรา แบบมันเป็นบรรยากาศแบบจั่งใดล่ะ เงียบเงียบขรึมขรึมเนาะจ้ะ ใบไม้ก็หัวกำลังสิโป่งสิแตกออกจั่งซี้นะ แบบไปเที่ยวไส ไปเที่ยวไสก็บ่ บ่ค่อยเป็นตาไปดอกช่วงนี้น่ะ มันหนาวแล้วก็มันบ่มีอิหยังให้เบิ่งน่ะพี่น้อง เนาะ ใบหิมะมันก็เพิ่งละลายไปเนาะ มันก็บ่มีอิหยังให้เบิ่งคือจั่งหน้าร้อนเนาะจ้ะ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็สิมีนั่นมีนี่ให้เบิ่ง ดอกไม้ก็ออกหลายเด้อค่ะ ประเทศนี้ดอกไม้งาม งามแล้วก็ถ้ามันหน้าร้อนแท้แท้ก็พู้นแหล้วฝรั่งก็พากันไปอาบน้ำอาบหยัง แต่สำหรับสาวไก่ก็ไปหาเก็บหมากไม้มาขายเด้อค่ะ เก็บผลไม้มาขาย มันก็สิเป็นชีวิตแบบซี้ล่ะค่ะ เก็บมาขายช่วงหน้าร้อน แต่หน้านี่ก็เฮ็ดอีหยังบ่ได้จังซี่แหละนะพี่น้องอีกจักหน่อยน่ะ อีกจักหน่อยค่อยสิเป็นตาเที่ยวไปเดินเด้อค่ะ ตอนนี้เฮ็ดคลิปก็สิแบบจังซี่แล้วนะวนๆเวียนๆอยู่แต่อยู่กับบ้าน เบิ่งเด้อค่ะจังซี่แล้วน่ะบ่มีหยังเฮ็ดก็นั่งผิงไฟจักหน่อยก็สิไปเฮ็ดสวนผักเด้อจ้ะเฮ็ดสวนผักเฮ็ดหยังเตรียมหม้องปลูกผักไว้แต่กินหน้าหนาวเอ้ยหน้าร้อนหน้าหนาวซั่นพอประหยัดค่าใช้จ่ายเด้อค่ะช่วงนี้นะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นแบบใดล่ะมันเป็นยาทางใจอีกชนิดนึงแหละที่บอกไปเราก็ได้เนาะปลูกผักปลูกอย่างนั้นมันมีความสุขค่ะความสุขเฮ็ดให้เราบ่บ่เหงาบ่เศร้าปานใดเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสาวไก่สิมาเฮ็ดอันอ่าเรื่องปลูกดอกไม้เด้อค่ะปลูกดอกไม้ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ลงดอกลงบ่ได้ดอกมันหนาวอยู่ถ้าเอาลงมันก็สิตายเลยจ้ะมันสิตายเพราะมันยังหนาวอยู่
ตาดูกะปิกะปาตาดูกิกะปะกะตีโกติกะตะกะ
<laughs> เอาเด้อพี่น้องลูกข่อยสิกินปลาทู <laughs> กินปลาหมึกดิบแล้วบัดนี้เอเอเวียลาว่าละมิสไอติไล่ตาปิ้งซะก่อนไหมหัวหน้าบ่ปิ้งสิกินได้หรือปลาหมึกอะเรามักๆนะคะปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกปลาแห้งค่ะอืมแล้วมักปลาหมึก ค่ะค่ะค่ะโอ้ยไหมก้อนสุกไฟมันแห้งโพดจ้ะพี่น้องไม่ซาไม่ทำค่ะไม่ทำแล้วก็กวนกวนดิพี่น้องแล้วกวนอีหลีเด้อค่ะแต่ละมือแต่ละเว้นค่ะกวนเฮาเนี่ยจ้ะอ่ะค่ะโอ้สุกละสุกละอ่ะเอาไหมกินไหมเนี่ยเวลาปิ้งปลาหมึกย่ำไปเพื่อนบ้านหมูเพื่อนบ้านก็มักมามักมาพี่มีนพี่มีนไปบอกเอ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 โหตาโหตาไม่ร้องไม่ร้องไปบอกพี่มีนไปไปเอาหมูออกมาไปเออบอกพี่มีนว่าพี่มีนเอาหมูให้หน่อยไปไปไปบอกพี่มีนเอาหมูให้ก่อนไปไม่ทำไม่ทำแบบนั้น นั่งดีๆนั่งดีๆ ปิ้งปลาหมึกให้ลูกสาวกันพี่น้องแล้วมากมากจ้ะลิซ่าแล้วมากปลาปลาหมึกด้วยค่ะ ปลาหมึกปลาแห้งเสียแล้วมากเบิด เอาอันเอามีดน้อยๆออกมาปาดหมูน้ำเนื้อละ มาเด้อพี่น้องเพียไปตะกินด้วยจ้าเพีย หมูย่าง หมูย่างหมูย่าง ค่ะ เข้ากับบรรยากาศค่ะเด้อพี่น้องเลย หนาวหนาว อ่ะ คือพอใส่ถุงเท้าแน่น่ะลูกใส่ถุงเท้าแน่ลูกใส่ถุงเท้าเร็วๆไล่ตาสู้กัดเร็วๆ มึงเนี่ยเหรอพี่น้องมันจะแซ่บป่ะจ้ะ <laughs> แต่ว่าสาวไก่ก็โชคดีเนี่ยเด้อจ้ะคือ คือ บ้านสาวไก่เป็นบ้านเป็นหลังเนาะค่ะมี มี มีสวนหน้าบ้านมีหมองนั่งเล่นมีหยังจ้ะค่ะ ก็เลยแบบ ดังไฟจังไหนก็ได้เอามา
แม่เอาจานมาแล้วสิบ่เป็นหยัง
ไม่หยังก็
อันนึกว่าแม่บ่ทันได้เอาจานมา
เอามาแล้ว ครบคนมาบ่ไหนบ่แม่ลูก
เอามาเพิ่มนี่เอาวางไว้
เอามาเพิ่มมันไว้แต่ใส่เนี่ยเขานี่ดิ
เอาส้อมกับมีด เอาวางไว้พุ่นก่อนก็ได้
อืมวางไว้
เอาวางใส่ถาดถาดผัก
วางไว้กัน ถ้าเป็นอยู่อพาร์ตเมนต์เป็นอย่างที่แบบมาดังไฟแบบซี่บ่ได้เด้อค่ะเนี่ยเพิ่นต้องให้ใส่เตาแบบเตาเสียบเอาเด้อจ้ะ แต่ว่าอันนี้บ้านเสาไก่มันเป็นบ้านเป็นหลังเนาะค่ะมันมี มีปีหะมีอหย่างเออมีปีหะซะ <laughs> มีสวนไอ้มีหมองสนามหญ้าหญ้าหน้าบ้าน ถ้าเป็นอยู่ในอพาร์ตเมนต์อหย่างซี่ก็ดังไฟแบบซี่บ่ได้เด้อค่ะควันมันรบกวนเพิ่น แต่อันนี้มันเป็นบริเวณบ้านเฮาเด้อค่ะเป็นบริเวณบ้าน
ลิซ่าอาลาออตามูน
แล้วก็เวลากลางวันเพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้อค่ะอันนี้ก็ดังได้ เวลาพี่น้องสาวไก่มาเก็บผลไม้จ้ะถ้าอากาศมื้อใดมันเย็นๆมันหนาวๆซี่ก็ ก็พากันดังไฟเด้อจ้ะดังไฟ
โย
ดังไฟ ผิงกัน ความโชคดีก็คือมันมีหม่องเล่นหม่องนั่งหม่องอย่างนี้แหละค่ะแต่ปานนี้ก็เป็นที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย มันหนาวมันเหงามันบรรยากาศเนาะ
Odottaa.
ถือว่าสาวไก่ก็ยังโชคดีอยู่ค่ะ มันมีหม่องให้นั่งให้เดิน มาได้ค่ะพี่น้อง
Älä.
มากินข้าวจ้าบัดที่น่ะแล้วๆเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มอันธรรมดานี่แหละบักพริกผง กับ ข้าวคั่ว อืมแซ่บจ้ะ ปกติเสาร์อาทิตย์ก็สิกินแบบนี้ตลอดเด้อค่ะ ย่างหมู มานั่งนะแม่มาอีหล่ามานั่งนะแม่มา
Se paistaa ensin.
มานั่งนะแม่มาเร็วๆ มาค่ะมานั่งถุงเท้ากับบ่ใส่เด้อน่ะเราบ่หนาวซะเด้บุน่ะ มา เรามานั่ง เรามานั่งเดี๋ยวมิ้นเราไปนั่งคน
Ei vielä kypsää. Kato, haluatko tätä meidän maille? Äh.
อืมลืมเดี๋ยว
Mm.
เอาทานใส่อีกหน่อยบ่แม่ว่าเนาะ มันสิบ่สุกนะ
มีแนวขีบทำอะไร
พ่อเราเทใส่แล้วเหลือลูกกับแม่ที่ดึงดึงอันนี้ขึ้นเดี๋ยวเธอเป็นผู้เทแกเทแห้งแล้วมันถึงอาหารเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง หมอลำซิ่งกับลังสิ เห็ดแนวใหม่โอ้ฮ้อนจังเดี๋ยว กระดาษทิชชู่กัน อ่ะ แกเทแห้งแล้วมันจะปิวเทลงต่ำๆเทต่ำๆอืมเทลงเลย เทลงอีกลงอีก
พอปะ
กระจายกระจายไปนะแม่ อ๋อ
น้ำจิ้มเลย
มาฮะ
น้ำจิ้ม
ตักเอาเลย เอาอีกบ่นะมัว
อืมมันกินเบิร์ดอยู่อันเนี่ย
เดี๋ยว โอ้แดดออกอีหลีแล้วล่ะ อืม แดดออกแล้ว
พอแล้วเนี่ย
อืมเอาออกเลย
Haluatko lisää tätä? Ota tää pois ensin.
แซ่บอยู่ด้วยนะพี่น้องมาแล้วจ้ะ
มันแม่นปิ่งนักเอานักกินให้น้องนะมันกินมันดิบนะ
เอาปะ เอาไม่กินไหม เอาไม่กินไหม เอาหน้าให้น้องน้ำนะอันที่เป็นไม้ยาวๆนะ
ฮะ
เอาหน้าให้น้องน้ำนะ
มันไม่ได้เอาแต่มันห่อนนะ
เดี๋ยว เขาสี่ปีแล้วเว้าในน้อยๆเดี๋ยวได้นะพี่น้อง เราสับสนภาษาจ้ะ พาเราไปหาหมออยู่ สาวไก่ก็คิดว่าเจ้าของก็ถือว่าโชคดีเนี่ยอยู่จ้ะคือ คืออย่างน้อยสามีเราก็มีบ้านเป็นหลังของเจ้าของนะคะ เป็นบริเวณของเจ้าของเอง เฮาสิดังไฟเฮาสิย่างสิอิหยังสิ มันก็ มันก็อยู่ในในบริเวณส่วนตัวเจ้าของเด้อค่ะ ก็บ่ได้เกรงใจเพิ่นหลายหั้นนะ เพราะว่าเพื่อนบ้านนำข้างๆนี่ก็ดีกันเบิดเด้อค่ะน่ะบ่มีผู้ใดเขาโวยวายอิหยังเด้อค่ะ เพราะบางเที่ยเพื่อนบ้านบางคนนี่ถ้าเกิดเห็นเฮาดังไฟดังหยังซี้เพิ่นบ่ชอบนะคะเพิ่นบ่มักควัน แต่ก็ใครแน่ตรงที่ว่าสาวไก่มีแบบมีเพื่อนบ้านแบบดีค่ะ
Siellä on. Vasto.
แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะมันเป็นบริเวณบ้านเฮาเพิ่นบ่ว่าเด้อค่ะยามเว้นน่ะดังไฟได้เฮ็ดอิหยังได้เบิดค่ะ
Siellä on.
เพิ่นบ่ว่าเฮาดอก ความโชคดีมันอยู่หม้องนี้ล่ะค่ะอย่างน้อยมันก็ยังเฮ็ดให้เฮามีพื้นที่ส่วนตัว อย่างน้อยเวลาปิ้งย่างอิหยังเฮาก็ปิ้งในบริเวณบ้านเฮาได้เลยค่ะบ่ต้องไปต้องออกไปไกลหั้นนะ แต่ว่าประเทศนี้เพิ่นดีอยู่อย่างหนึ่งเพิ่นเฮ็ดหม้องให้ปิ้งย่างอยู่เด้อค่ะ เป็นตามสวนหม้องเดินหรือเป็นเป็นตามป่าตามเขาซี้ค่ะ
Up.
เพิ่นเพิ่นมีหม้องให้ย่าง แล้วก็ มีฟืนมีหยังให้ครบเด้อค่ะ นำนั่นนำข้างๆบ้านสาวไก่นะคะขี่รถออกไปประมาณห้ากิโลนะคะเป็นภูเขาเป็นอิหยังจ้ะเพิ่นสิเฮ็ดหม้องแคมปิ้งให้เลยเด้อค่ะผู้ใดไปผู้ใดไปปิ้งไปย่างก็ได้ไม้เพิ่นก็ให้ฟรีเด้อค่ะ แต่ว่าทุกคนต้องมีระเบียบคือเฮ็ดเสร็จแล้วเก็บเมี้ยนอิหยังให้เป็น ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อค่ะบ่ให้มันรกบ่ให้มันหยังซี้นะพี่น้องขยะอิหยังก็ต้องเอาไปถิ้มเองเบิด ก็ถือว่าเพิ่นดูแลประชากรเพิ่นดีเติบอยู่เด้อค่ะประเทศเนี่ย สำหรับสาวไก่ก็บ่ต้องออกไปค่ะหน้าหนาวก็พาลูกมาย่างกินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ต้องออกไปเดินคือจั่งคนอื่นเขา แต่ว่าก็บ่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือค่ะ บ่ได้ออกกำลังกายนำผู้อื่น ถ้าเกิดว่าเราย่างไปจั่งซี้เราก็สิได้ออกกำลังกายไปพร้อมเตรียมอาหารไปเฮ็ดได้พร้อมค่ะ มีหม้องปิ้งย่างให้เรียบร้อย มีไม้มีหม้องผ่าฟืนมีหยังให้เบิดเรียบร้อยค่ะ เมืองเพิ่นเฮ็ดให้เด้อค่ะแต่ละเมืองเพิ่นก็เฮ็ดให้ให้ทุกเมืองนั่นแหละ คือบ่ต้องไปกังวลว่าสิบ่มีหม้องปิ้งย่างเด้อค่ะผู้ใดอยู่ อพาร์ตเมนต์หรืออยู่ห้องเช่าห้องอิหยังซี้มีค่ะมีมีคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็สิได้ออกไปข้างนอกแหน่ จังซี่ล่ะค่ะ เวลาสาวไก่พาพี่พาน้องมาเก็บหมากไม้ก็สิพากันอยู่อยู่หม้องนี้เด้อค่ะ สิเก็บสิเลือกอีหยังอยู่หม้องนี้เบิดจ้ะบ่บ่เอาเข้าไปในบ้าน คือ คือพากันนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าหนาวก็พากันดังไฟดังหยังซี้ล่ะจ้ะคือกันนี่ล่ะ ดังไฟพากันย่างนั่นย่างนี่กิน
Älä lisää. Joo.
เอาจานมาให้แม่เล็กแบนนั่นล่ะ เอาอันนี้มาใส่ไว้ ใส่อันปลาหมึกเขาเหลืออีกบ่
Pika, pika, pika.
เอามาให้แม่ได้แม่คิดย่างให้มันแล้ว
Pika, pika, pika.
อิ่มแล้วพี่น้อง กินได้บ่หลายจ้ะ กินได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็สิเลี้ยมไปเรื่อยๆ
Um.
ปิ้งปลาหมึกให้ลูกก่อน
No. Ah. No, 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 no.
Mistä voi kuule hiljaa?
Mm-mm. Da, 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 da.
โอ๊ยโอ๊ยดาดมือเจ้าของอาบัตรเอามั้งอืมอืมปิ้งปลาหมึก กินกับเสียอลังนิดนึง ก็ล้างแล้วออกมาอ่ะเอาใส่นั่นให้แม่นั่นละสวัสดีค่ะก่อน อร่อยไหมอืมแซ่บไหมโอ้บ่แซ่บบ่แซ่บก็เต็มปากแท้ล่ะ